ช่วง Happy Money Time สนับสนุนโดยโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวม
มาถึงช่วง Happy Money Time นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราทราบแล้วว่า กองทุนรวมเรารู้จักแล้ว วันนี้ค่ะ เราจะได้มารู้ว่าเราจะจัดสรรเงินทุนของคุณน่ะที่จะไปอยู่ในกองทุนรวมนั้นน่ะจัดสรรอย่างไร คุณจุมพลสายมาลา ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะบลจ. ซีไอเอ็มบี-พรินซิเพิล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วยบอกเราหน่อยนะคะว่าเอาละเราจะจัดสรรเงินทุนเนี่ย
ครับ
จากกองทุนรวมอย่างไรคะ
ครับ ประเด็นแรกเลยเราต้องทราบว่าการจัดสรรเงินลงทุนเนี่ย
ค่ะ
มันต้องแบ่งตามประเภทของความเสี่ยงของเราและอายุระยะเวลาในการลงทุน
อืม ค่ะ
กองทุนรวมเป็นเครื่องมือง่ายๆในการลงทุนที่ทุกคนเข้าถึงได้แรกเริ่มเลยนะฮะเราต้องสำรวจตัวเองก่อนว่ารับความเสี่ยงได้แค่ไหน
อืม ค่ะ ค่ะ จ้ะ อืม
ในทางถ้าเราไปซื้อกองทุนรวมในธนาคารพาณิชย์เขาก็จะมีแบบประเมินความเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
พอเราทำแบบประเมินความเสี่ยงเสร็จปุ๊บเราจะรู้แล้วว่าความเสี่ยงเราอยู่ตรงไหนการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง
โอเค
นะครับถ้าความเสี่ยงน้อยก็อาจ
ค่ะ อืม
คาดหวังผลตอบแทน พอสมควรแต่ถ้าความเสี่ยงเยอะหน่อยก็คาดหวังผลตอบแทนมากหน่อยได้
อืม อืม
ครับ
แต่ถ้าเรารู้จักลงทุนที่ถูกต้อง
ครับ
ความเสี่ยงก็จะน้อยลง
ลดลงได้
อ่าโอเคค่ะ
ครับจริงๆแล้วการกระจายการลงทุนนี่ก็คือการลดความเสี่ยงให้มากที่สุดเพื่อคาดหวังผลตอบแทนที่ดีที่สุดโดยเหมาะกับตัวเรา
อืม อืม
คราวนี้พอเราจัดพอร์ตการลงทุนนี่นะฮะเราใช้กองทุนรวมลงแบบผสมได้
ค่ะ ค่ะ
เช่นสมมติว่าเรามีความเสี่ยงไม่มากนักรับความเสี่ยงได้ไม่มากนัก
ค่ะ
เราลงทุนในกองทุนรวมตลาดเงินสักประมาณ
อืม
60% ของพอร์ตนะฮะ
อืมอืม
อีก 40% ที่เหลือเนี่ยเราแบ่งลงทุนในหุ้นสัก10และอีก 30ในตราสารหนี้
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ก็เป็นพอร์ตการลงทุนที่ค่อนข้างอนุรักษ์นิยมนิดหนึ่งก็คือรับความเสี่ยงได้ไม่มากนัก
โอเค ค่ะค่ะ
ครับ แล้วเราก็ทำการลงทุนอย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกเดือน
อืม
คราวนี้จะยาวเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์พอประมาณอายุสัก 20-25 เพิ่งเริ่มทำงาน
อืม
อยู่ไปถึงช่วง 30-35 ประมาณนั้น
ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยเรายังมีเงินไม่เยอะนัก
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นการเพิ่งเริ่มทำงานนี่ถ้าพูดถึงคนโดยทั่วไป
อืม อืม
ก็อาจจะมีเงินออมน้อยหน่อย
แทบจะเฉลี่ยไม่ได้เลยพอเพิ่งเริ่มทำงานอายุ20 ถึง
ใช่ ใช่
30
แต่ในช่วงที่สัก
ค่ะ
30-35 เป็นต้นไปจนถึงก่อนเกษียณเนี่ยนะฮะจะเป็นช่วงที่เราจะสามารถสะสมเงินได้มากพอสมควรแล้ว
อ่า ค่ะ เพราะเริ่มมีแล้ว
ใช่
ไม่เก็บตอนนี้เสียโอกาสแล้วอ่าโอเคค่ะ
ใช่ถ้าไม่ทำจะตั้งแต่ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เวลาเราเกษียณอายุไป
อืมอืม
หลังเกษียณรายได้ไม่ค่อยมีแต่ค่าใช้จ่ายยังมีเอาเงินที่ไหนมาใช้
อืม ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มลงทุน
อืมอืม
นะครับ อยากจะฝากกับทุกท่านนะครับว่าการลงทุนเป็นของใกล้ตัวเราการลงทุนอยู่รอบๆตัวเราเครื่องมือการลงทุนง่ายๆชนิดหนึ่งก็คือกองทุนรวมนะครับฝากไว้ครับ
Happy life กับคุณหรีด